สวัสดีค่ะมื้อนี้จะมาเว้าเรื่องของคนหนึ่งเพิ่นเพิ่นอยู่กับผัวเพิ่นมาแปดเก้าปีบัดทีนี้ What I take clip?
Huh?
Okay. What do you want?
Nothing. Go toilet and then you go with me to buy chocolates for Daniel.
When you go? When?
After I go to
Okay.
Market.
Okay. อ้าวจ้ะบัดทีนี้อั่นเพิ่นเลยว่าอั่นเพิ่นเลยเว้าว่าอั่นเพิ่นอยู่นำกันเนาะจ้ะสิเป็นแปดเก้าปีแล้วล่ะเพิ่นมีลูกนำกันเดะเพิ่นมีลูกนำกันเพิ่นมีลูกนำกันผู้หนึ่งสามคนบัดทีนี้เพิ่นอยู่เมืองนอกเดะอ่าเพิ่นก็เลยอั่นเพิ่นเลยบอกว่าทุกเทื่อเนี่ยยามยามกลับไทยจ้ะเพิ่นก็จะกลับนำกันเนาะผัวเมียจะกลับนำกันบัดทีนี้ผัวเพิ่นแหมผัวเพิ่นก็เลยมาบอกว่าอั่น อั่นฉันเฮ็ดงานนี่ฉันเมื่อยเมื่อยว่าซั้นเออเมียก็เข้าใจอยู่เมียก็เฮ็ดงานเดะผัวก็เฮ็ดงานบัดทีนี้เพิ่นเฮ็ดงานเพิ่นก็เมื่อยว่าซั้นเอ่อลูกก็ติดติดผัวมาจั่งซี้คือมันบ่ให้พ่อเซาพ่อหยังมันติดพ่อมันบ่เอาแม่เลยเดะเพิ่นก็เลยบอกว่าเพิ่นเพิ่นก็เลยบอกว่าเพิ่นสิอั่นเพิ่นนั่นผัวนี่ก็เลยมาขอเมียว่าฉันสิไปฉันสิไปไทยว่าซั้นบัดนี้อั่นทางเมียเลยถามว่าไปเฮ็ดหยังว่าซั้นฉันสิไปพักผ่อนว่าซั้นบัดทีนี้ บาดนี้อั่นเพิ่นนี่แหมจ้ะแต่ว่าเพิ่นอ่าทุกมื้อนี่เนาะบินบินบินจาก Belgium นี่จ้ะไปไทยมันบ่มีอั่นมันบ่มีบินตรงเดะมันต้องไปเปลี่ยนเครื่องตลอด เปลี่ยนตีไปเอ้ามันบ่แม่นว่ามื้อหนึ่งฮอดเดะจ้ะเพราะมันต้องไปท็อปเปลี่ยนเครื่องเวลามันสิมันมันมันสิเป็นเป็นคาบเกี่ยวแหมจ้ะเป็นเป็นเป็นมื้อครึ่งอิหยังซี้แหมจ้ะตีไปแบบสามมื้อเอาสามมื้อไปกลับนี่เดะจ้ะไปกลับนี่สามมื้อเพราะมันต้องไปรอเปลี่ยนเครื่องเนาะบัดทีนี้เพิ่นสิขอไปอาทิตย์หนึ่งแล้วหมู่เจ้าก็เบิ่งว่าบินสามมื้ออยู่ไทยสี่มื้อคำถามก็คือเพิ่นเพิ่นเลยมาบอกว่าอั่นเป็นตาให้เลาไปบ่ว่าซั้นคือเป็นเป็นแบบว่าเลาเป็นเครียดเครียดแหมแบบคันคันบ่ให้ให้ไปนี่ก็แบบย้านผัวเครียดแหมย้านแบบว่าผิดใจผัวจั่งซี้แหมเพิ่นเลยมาถามความเห็นนี่ล่ะจ้ะส่วนเจ้าของเจ้าของก็เลยให้คำปรึกษาเพิ่นไปว่าถ้าเป็นข้อยข้อยบ่ให้ไปว่าซั้นไปผู้เดียวแหมอั่นเจ้าเบิ่งว่าไทยกับ Belgium มันคนละมันมันคนละทวีปซึ่งมันนั่งเครื่องบินนี่มื้อกว่าไปกลับมันก็สามมื้อแล้วแล้วแค่ว่าไปพักผ่อนนี่เอ้าสิได้ได้อยู่แค่อยู่ไทยแค่สี่มื้อสิไปเพื่ออิหยังใกล้ใกล้ก็มีคันอยากไปแม่นบ่จ้ะถ้าอยากไปนี่ถ้ามักร้อนก็ไปเลาะสเปนเลาะอิตาลีมันสิร้อนจ้ะถ้าแบบทางฮอลแลนด์ทางฝรั่งเศสเยอรมันมันสิคือคือกันเนาะหมู่เจ้าก็ไปทางนั้นก็ได้แบบมันสิใกล้กว่าแหมอั่น อันมันก็สิเดินทางมันก็สิสั้นกว่าแหมจ้ะมันยังสิมีเวลาพักผ่อนบัดทีนี้เพิ่น เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นเพิ่นก็เห็นอยู่ว่าอั่นเพิ่นก็บอกว่าผัวเพิ่นนี่เพิ่นก็ไว้ใจผัวเพิ่นอยู่ว่าซั้นเพิ่นก็ไว้ใจผัวอยู่เพิ่นว่าผัวเพิ่นบ่มีประวัติเดะมันก็เลยว่าพี่ถ้าบ่มีอั่นบ่มีประวัติก็ช่างเถาะคนเรามันก็เปลี่ยนแปลงกันได้แหมจ้ะเพราะว่าผู้หญิงไทยอะอีหลีบ่ได้ว่าผู้หญิงชาติเจ้าของ มันก็จ้องสิเอาหลายเดะจ้ะสิเอาถ้าหมู่เจ้าอยู่ในกลุ่มแบบซุมแบบ ที่เกี่ยวกับพวกฝรั่งจะรู้เลยแบบบางคนนี่บ่สนว่าจะมีลูกมีเมียบ่จั่งซี้แหมจ้ะบางคนนี่มาลักเลี้ยงดูผู้สาวไทยจนแบบโอ๊ยข้อยอยู่นำเว็บเช็กฝรั่งเช็กหยังนี่ก็จนรู้แบบว่าบ่ได้สนน่ะบางบางคนนี่การเงินเขาบ่อึดเขาก็เลี้ยงดูได้เขาบินมาหลอยเมียมาจั่งซี้แหมจ้ะบัดนี้ก็เลยว่าเจ้าคือบ่ไปถามเขาเบิ่งว่าถ้าไปพร้อมกันได้บ่เป็นหยังคือต้องมาก่อนถ้าพร้อมกัน เพิ่นก็ว่าช่วงนี้เพิ่นหงุดเพิ่นหงุดหงิดแหมจ้ะเพิ่นเมื่อยเพิ่นอยากพักอยากหยังซี้ล่ะ แต่ว่าเลยอยากให้หมู่เจ้าลองคอมเมนต์มาเบิ่งว่า มันคือบ่นั่งเครื่องบินนี่ก็สามมื้อแล้วมาอยู่สี่มื้อมันบ่เมื่อยติสิมาเฮ็ดหยังแค่สี่เวลาสิมาอยู่นี่เวลาแค่สี่มื้อไปโซนยุโรปใกล้ๆนี่ยังคราวเดียวนั่งรถนั่งรถหรือมานั่งนั่งรถไฟหรือมานั่งเครื่องรถไฟความเร็วสูงจ้ะหรือว่าเครื่องแป๊บเดียวบ่จักชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงก็ฮอดแล้วแหมบ่ต้องมานั่งอยู่เครื่องบินนั่งใช้เวลาแล้วว่าตั๋วอิหยังซี้มันก็สิแพงกว่าหลายค่าใช้จ่ายมันก็หลายคือมีเหตุผลอิหยังจั่งต้องไปไทยหมู่เจ้าคิดจั่งใดคอมเมนต์มาเด้อจ้าฝากคลิปนี้ฝากกดไลก์กดแชร์ฝาก Subscribe ด้วยเด้อจ้าขอบคุณค่ะ